สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิ่งมารับชมครับ พามาเบิ่งมารับชมไก่ครับ ตัวนี้ไก่ใหม่ครับ นำเขามาใหม่ครับ นี่ครับ ใหม่อายุดีแล้วครับตัวนี้ เป็นลูก ลูกแหลมครับ ครับ ลูกแหลมลูกอายุครับ นี่ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งสีเบิ่งสันครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ ตัวนี้เป็นไก่ก๋อยครับพี่น้อง หรือไก่เชิงครับ ไก่เชิง หลังถูกหลังครับหลังอาชีพครับเข่าปีก มันครับตัวนี้หัวบากๆเลยนะครับ เตะปั๊มมาแล้วครับบางหันยกหนึ่งครับ ยกหนึ่ง ยกหนึ่งยี่สิบสามนาทีครับ นี่ครับ อยากอืดแน่อยู่ครับเพราะว่าเป็นไก่อายุครับ ต้องปั๊มอีกจักหลายยกครับตัวนี้ นี่ครับ ไม่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้องติดตามครับรับชมครับไผมักไผชื่นชอบครับ ไผมักไผชื่นชอบไก่ชนครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ เบิ่งสีเบิ่งสันครับตัวนี้เป็นสีหวายครับ นำให้พี่น้องรับชมอีกครับ ปั๊มอีกน่วมอีกหลายยกครับตัวนี้ ปั๊มอีกน่วมอีกหลายยกครับจึงสิได้ออกชนออก ตีออกไหลแข็งเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ เบิ่งสีเบิ่งสันเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งครับ นำเข้ามาใหม่ครับตัวนี้ เบิ่งครับ แข้งดีขาดีเดือยดีครับ หน้าตาครับ ไผมักไผชื่นชอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆครับ ลงคลิปไก่ ไก่ชนให้เบิ่งครับไผมักไก่ ไผชื่นชอบครับแฟนพันธุ์แท้ครับ เบิ่งครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งสีเบิ่งสันครับความสมบูรณ์ครับ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับ สี่หาโมงแลงครับ อีกเหลืออีกสามโตครับทั้งนั้น สามโตสี่โตครับ นำเข้ามาครับ เบิ่งน้ำขนเบิ่งสีเบิ่งสันครับ เบิ่งสีเบิ่งสันครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ นี่ครับหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งสีเบิ่งสันเบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งเดือยครับ นี่ครับ น้ำหนักประมาณสองโลห้าสองโลหกครับตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งความสมบูรณ์ครับ ให้มักให้ชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ นี่ครับ ครับมีอีกหลายสองสามตัวอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็ เป็นลูกอายุ ตัวนี้ปั๊มน่าจะสามสี่ยกครับ ครับตัวนี้ร้อยสองร้อยสามสองสองร้อยสามครับ ร้อยเล็กครับตัวนี้ บังครับ ครับเบิ่งสีเบิ่งสันครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสองร้อยหกครับ ถ่ายขน อีกเตะน่วมเตะเป่าอีกหลายยกครับตัวนี้ พร้อมออกชนครับ ตัวนั้นก็ถ่ายขนหมดทนเต็มครับ ตัวนั้น ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสองร้อยหกครับ ถ่ายขนหมดทนเต็มครับเบิ่งหางเบิ่งขนหางขนคอบ่ทันเต็มครับ ตัวนี้นะครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้ง หางบ่ทันสุดครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ปั๊มมาสามยกสี่ยกเลยครับ พร้อมจะออกไล่แข็งเตะน่วมเตะเป่าเลย ออกไล่แข็งเลยเลยครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งเบิ่งสีเบิ่งสันครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิลงคลิปใหม่ๆให้เบิ่งครับ ไหนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ